ก็จะมาเรื่องอันนี้เป็นเซรั่มนี่พี่ชอบมากเลยเซรั่มตัวนี้น้องชอบมากน้องชอบมากเลยพี่เคยให้ เป็นของขวัญเนาะให้ไปใช้บอกว่าน้องลองใช้ดูนะครับ พี่พรเนี่ยใช้แล้วตัวเนี้ยเพิ่งออกมาไม่นานนะครับแล้วยอดขายเท่านี้เท่านี้ก็บอกไป ขายดีมากน้องเขาก็เลยว่าขอบคุณมากนะครับพี่ เดี๋ยวหนูจะลองใช้นะแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ ผ่านไปประมาณ2วันหรือ3วันนี่แหละเพราะว่าน้องเขาจะออกทำงานตอนเช้าเลยแต่เช้าแล้วก็จะเวลาไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ พอมาเจอกันอีกทีหนึ่งปุ๊บ น้องเขารีบเดินมาบอกเลยบอกว่าพี่อูขา เซรั่มอ่ะใช้ดีมากเลยอะไรเงี้ยใช้ดีมากๆเลยครับพี่หนูชอบมากเลยอะไรเงี้ยใจน้องสนใจเรท500นะคะช่วยส่งรายละเอียดให้หน่อยอะไรเงี้ยอ๋อได้ยินดีเลยครับอะไรเงี้ยเนาะพี่ก็ได้คุยกับน้องเขาพักนึงเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยหนูจะไปบอกต่อเพราะว่า เพื่อนหนูเยอะแล้วเพื่อนหนูเนี่ยเขา เรียกอะไรอ่ะเขาดูแลเส้นผมอะไรเขาดีมากเลยแล้วหนูคนนึงแหละที่การันตีเลยว่าหนูเนี่ย เป็นคนดูแลเส้นผมหนูรักผมหนูมากแล้วหนูใช้ตัวเนี้ย มันนุ่มมากพี่มันนุ่มลื่นมากเลยนะเห็นไหมคุณคนเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าใครได้ใช้อ่ะก็ต้องหลงรักก็ต้องชอบแม้กระทั่งผู้ชายเนี่ยอย่างผมเนี่ย คือได้ใช้แล้วเฮ้ยมันหอมมันนุ่ม มันเนียนมากมันแบบ พอลูบแล้วเสยไปปุ๊บเนี่ยมันจะรู้เลยว่า คือมันไม่ยุ่งไม่เหยิงมันไม่เหนียวแล้วอีกอย่างหนึ่งมันดีคือมันเป็นอาหารผมมันเป็นอาหารผมที่ทำให้ผมเราเนี่ยเงางามและแข็งแรงเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยู่ในไลฟ์นะใครที่ ไม่ได้อยู่ในแบรนด์หรือว่าอยู่ในแบรนด์หรือว่ายังไม่ได้เคยได้ใช้อะไรเงี้ยลองใช้ดูนะครับ